JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาพบกับคุณครูกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา Gekken การทดลองวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูกุ้งจะมีวิดีโอการทดลองอะไรมาให้ดูเด็กๆติดตามกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูกุ้งนะคะมีคลิปวิดีโอของกุ้งกิ้งนะคะมาให้เด็กๆดูนะคะและหลังจากนั้นนะคะให้เด็กๆบันทึกกิจกรรมหลังจากที่เด็กๆชมวิดีโอของกุ้งกิ้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ทำให้เราสนุก ได้คิด ได้ตั้งสมมติฐาน และลงมือทดลองเพื่อทดสอบสิ่งที่เราสงสัยค่ะ ที่สำคัญทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ มหัศจรรย์มากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆทุกคนไปเปิดห้องทดลองวิทยาศาสตร์ แล้วไปสนุกกับ 3 การทดลองที่เพื่อนๆชอบมาก นั่นก็คือ สนุกกับอัญชัน สีเต้นระบำ และน้ำเดินได้ รวมฮิตวิทยาศาสตร์แสนสนุกจากช่องกุ๋งกิ่ง Happy World ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย จะทดลองเรื่องดอกอัญชันเปลี่ยนสี ใช้อุปกรณ์ไม่มากค่ะ กุ๋งกิ่งเตรียมแก้วน้ำ ช้อน น้ำร้อน มะนาว และก็ดอกอัญชันไว้แล้ว ว้าว เพื่อนๆพร้อมจะทดลองไปกับกุ๋งกิ่งหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มกันเลย อันดับแรก เราเอาดอกอัญชันใส่ลงในแก้วแบบนี้ แล้วเทน้ำร้อนลงไป ค่อยๆเทช้าๆระวังร้อนด้วยนะคะ ใช้ช้อนคน แล้วก็บดดอกอัญชันไปเรื่อยๆ นี่ไง เห็นไหมคะ น้ำค่อยๆเปลี่ยนสีแล้ว จากน้ำใสๆตอนนี้เป็นสีน้ำเงินแล้ว ว้าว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  เอ๊ะแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนให้น้ำที่มีสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงสวยๆจะทำยังไงนะ <laughs> เพื่อนๆลองทายสิคะ เรามีตัวช่วยอะไรนะที่จะทำให้น้ำเปลี่ยนสีได้ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ว้าวถูกต้องแล้วค่ะ กุ้งกิ่งมีมะนาว เรามาลองบีบมะนาวกันค่ะเพื่อนๆจับตาดูดีๆนะคะ พอกุ้งกิ่งบีบมะนาวลงไปในแก้วนี้น้ำอัญชันจะเป็นอย่างไร เตรียมตัวนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่ไง น้ำอัญชันเปลี่ยนจากสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงแล้วค่ะสุดยอดไปเลย ถ้าเพื่อนๆจะทำเพื่อดื่มอย่าลืมนำไปต้มให้เดือดก่อนนะคะ <laughs> เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมอัญชันถึงเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงได้ ก็เพราะว่ามะนาวเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดพอหยดมะนาวลงไป กรดของมะนาวก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำอัญชันทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงนั่นเอง ว้าวหยดน้ำมะนาวลงไป กรดของมะนาวก็ทำปฏิกิริยากับน้ำอัญชันทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงเลยล่ะค่ะสุดยอดไปเลย เราไปดูอีกหนึ่งการทดลองที่กุ๋งกิ่งจะชวนเพื่อนๆไปทำกันนะคะนั่นก็คือสีเต้นระบำจะสนุกขนาดไหนไปกันเลย โจทย์ของเราคือเพราะอะไรน้ำยาล้างจานถึงทำให้จานสะอาดได้ วันนี้กุ๋งกิ่งจะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันค่ะ อุปกรณ์มีแค่ 5 อย่างคือ นมจืด น้ำยาล้างจาน สีผสมอาหาร จาน และสำลีเช็ดหู เริ่มจากเทนมลงในจาน เพื่อนๆวางทิ้งไว้ให้น้ำนมนิ่งๆก่อนนะคะ จากนั้นหยดสีผสมอาหาร เลือกสีที่ชอบ หยดลงไปตรงกลางจานแบบนี้ แล้วค่อยๆเอาสำลีเช็ดหูที่ชุบน้ำยาล้างจาน จุ่มลงไปตรงที่เราหยดสีไว้ เพื่อนๆคอยดูดีๆนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ว้าว ดูสิคะ สีเต้นระบำกันใหญ่เลย สวยจังเลยค่ะ ว้าวว้าวสนุกจังเลย <laughs> เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมสีถึงเต้นระบำได้ ก็เพราะในนมจะประกอบด้วยโปรตีน น้ำ แร่ธาตุ และไขมัน เวลาที่เพื่อนๆหยดน้ำยาล้างจานลงไป จะเห็นว่านมจะทำให้สีผสมอาหารไหลไปในทิศทางต่างๆ ที่เป็นแบบนั้นได้ก็เพราะว่าน้ำยาล้างจานมีสารบางอย่าง ที่ทำให้โปรตีน น้ำ แร่ธาตุ ไขมันที่อยู่ในนมแตกตัว เพราะแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้น้ำยาล้างจานช่วยให้เราล้างจานที่มันๆออกได้ พลังของน้ำยาล้างจานนี่สุดยอดจริงๆเลยนะคะทำให้สีที่อยู่ในนมเต้นระบำได้ด้วย <laughs> ฮ่า สนุกกับเรื่องของสีกันแล้ว ยังมีอีกหนึ่งตอนที่สนุกไม่แพ้กัน นั่นก็คือ น้ำเดินได้ค่ะ รับสู่ห้องทดลองของน้ำเดินได้ค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องทดลองของกุ๋งกิ๋งค่ะ วันนี้กุ๋งกิ๋งจะพาเพื่อนๆมาสนุกกับการเดินทางของน้ำ มาทดลองดูว่าน้ำจะช่วยนำพาสีมาผสมกันได้หรือไม่ กิจกรรมนี้กุ๋งกิ๋งขอตั้งชื่อว่า น้ำเดินได้ เอ๊ะ จะเดินได้จริงไหม มาลองดูกันเลยค่ะ <laughs> อุปกรณ์มี 5 อย่างค่ะ คือ แก้วใส กระดาษทิชชู่ สีโปสเตอร์ สีน้ำ หรือสีผสมอาหารก็ได้ค่ะ เตรียมไว้เฉพาะแม่สี3สีนะคะ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ dropper ด้วยค่ะ ถ้า dropper ไม่มีใช้ช้อนก็ได้นะคะ เริ่มจากเพื่อนๆนำแก้วทั้ง7ใบมาวางเรียงต่อกันแบบนี้ เทน้ำลงไปในแก้วแต่ละใบให้เท่าๆกัน จากนั้นหยดสีแดงลงไปในแก้วใบที่1กับใบที่7คนให้เข้ากันด้วยนะคะ แล้วหยดสีเหลืองลงไปในแก้วใบที่3คนให้เข้ากัน แล้วสุดท้าย หยดสีน้ำเงินลงไปในแก้วใบที่5คนให้เข้ากันเลย และสุดท้ายพับทิชชู่เป็นแผ่นยาวๆ แล้วจุ่มลงไปในแก้วแบบนี้ ฮ่า ทำจนครบทุกใบเลยนะคะ คราวนี้เพื่อนๆจับตาดูดีๆนะคะ ว่าสีแต่ละสีพอมาผสมกันจะได้สีอะไร ว้าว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 สีค่อยๆเดินจากแก้วนั้นมาแก้วนี้แล้วค่ะ โอ้ย สวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ได้สีใหม่ๆเต็มเลย ตอนนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแม้สีสองสี ถ้าเรานำมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่ากัน สีน้ำเงินผสมสีเหลือง จะได้สีเขียว สีเหลืองผสมสีแดง จะได้สีส้ม และสีแดงผสมสีน้ำเงิน จะได้สีม่วง 3 การทดลองสนุกๆที่กุ๋งกิ่งนำมาฝากเพื่อนๆวันนี้ ถูกใจไหมคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ จากคลิปวิดีโอของกุ้งกิ่งเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ การทดลองของกุ้งกิ่งมีกี่การทดลองคะเด็กๆ ถูกต้องนะคะ มี3การทดลองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้เด็กๆบันทึกผลการทดลองนะคะ ในการบันทึกผลการทดลอง เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่เดือน และชื่อนามสกุลของตัวเองทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองแรกค่ะ การทดลองของเรามี3เรื่องใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูกุ้งจะยกตัวอย่าง การบันทึกการทดลองเรื่องแรกนะคะ คุณครูกุ้งจะเลือกการบันทึก การทดลองของเรื่องน้ำอัญชันเปลี่ยนสีนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเขียนตามคุณครูได้นะคะหรือเด็กๆจะเขียนการทดลองทั้ง3เรื่องก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนนะคะ ตอนนี้คุณครูบันทึกชื่อการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เรามาดูการทดลองที่ทำให้เด็กๆตื่นเต้นหรือสนุกที่สุดมีเรื่องอะไรบ้าง มาดูการทดลองที่สนุกที่สุดกันเลยค่ะ การทดลองเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นคะ ถูกต้องนะคะ น้ำอัญชันเป็นยังไงคะ น้ำอัญชันเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องนะคะ เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ เด็กๆบันทึกเลยนะคะ แล้วที่น้ำอัญชันเปลี่ยนสีเป็นเพราะอะไรคะ เด็กๆสามารถย้อนไปดูคลิปและตอบคำถามได้เลยนะคะ ที่น้ำอัญชันเปลี่ยนสีก็เป็นเพราะว่าน้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดใช่ไหมคะ พอกุ้งกิ่งหยดน้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวก็ไปทำปฏิกิริยากับน้ำอัญชัน จึงทำให้น้ำอัญชันเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆบันทึกไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะ น้ำมะนาว น้ำมะนาว ทำ ปฏิกิริยา น้ำมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดใช่ไหมคะ เมื่อเราหยดน้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวก็จะทำปฏิกิริยากับน้ำอัญชัน น้ำอัญชันจากที่เป็นสีน้ำเงินก็เลยเปลี่ยนเป็นสีม่วงนั่นเองค่ะ ค่ะ ในข้างล่างนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพประกอบเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆวาดภาพจากที่เด็กๆเห็น เด็กๆเห็นอะไรเด็กวาดลงไป จากนั้นให้เด็กระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆเริ่มทำกิจกรรมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ